โอ้ยอยากใส่ไหม ขาดที่มันเสียได้แบบมองก่อน โอ้พอดีปีหน้านี่ก็ที่ สองเท่าเนาะ เออขออย่านั่งเลย <laughs> ลากมองไปจังไรลูกโอ้ โอ้ยสิเหรอ คุณน่ะปลาบึกเลยครับพี่น้อง ปลาบึกปลาบึก ว่าภาพนิ่งนี่ <laughs> ปลาบึกจะปลดลงที่เดิม เพราะว่าไม่เอาเอ้า ว่าไม่ใหญ่กว่านี่ว่ารุ่นแรก นี่รุ่นที่สองนี่อยู่เนาะ เพราะว่าพี่กายซ้ำนี่ก็มีไหม นี่ที่สอง รุ่นใหญ่นี่สิบ่อยู่มองเพราะว่ามันสิหนีแล้วมันตามหนีแล้วนี่ ไอ้คิดว่ารุ่นที่สองนี่ เพราะว่าพี่กายซ้ำนี่เฮาเฮาปล่อยลง รุ่นใหญ่ รุ่นที่สอง เนี่ยตลาดนั้น หน่อยนะปลาปลาทุกนี่ปลาปีนี้นี่ ปลาบึกสุกหน่อย หัวบางใหญ่หรือบึกนี่มันบ่อนพี่น้อง พี่น้องลูกหู <laughs> เจ๊ก่อนยังคนใหญ่เขาจะว่า คนมึงเลยคลิปร้านแตกเลยดิ เอาไป กินกินเลย เอาตัวใหญ่ก่อน โอ้นี่มันตรงคนที่สองรุ่นแรกมันอยู่แล้วนี่ รุ่นแรกตัวใหญ่กว่านี้นี่ ทำที่ต้ม ระวังหาหกต้มกินหมดดอกปีหน้าเนาะ ลงหน้าฝนปีหนึ่งเป็นใหญ่กว่านี้ นี่รุ่นที่สองคิดว่ารุ่นที่สองแน่นอนเลย ก็จืมมันจำได้อยู่ แล้วลงไป แข็งแรงแท้ลากมองไปไกล แข็งแรง หัวบกใหญ่หัวใหญ่เนาะปลาบึกเนาะ เบิ่งไงคือหัวใหญ่ปลาบึกมันบ่ มองกูขาด สอง บัดน้อยบัด ปีนี้ได้นี่ทุ่มนี่เนาะ คุมอาทิตย์หนึ่งคนน่ะ โอ้ยอะไรไปคอใหญ่ตัว คิดเอาไว้คิดว่า จังได๋อั่น ปลาสลิดติดมองหมดไปกี่มาสอบกินมันหน่อยข้ามอง หัวขาดเลยโอ้ หิวบ่จังเนาะโอ้เอาเบ็ดไปใส่เนาะ เอายังเสียบเสียบยังเนาะเสียบเกียดบ่มีเกียดบ่ เพราะว่ากินแท้บ่พอตัวกินเบ็ด ใส่ตอนเก้าม่วนเดียว ตายไป ตายดอกพญาวัฒน์พญาวัฒน์แห่งอมยนไปทางผลยัง ทุกคนก็มีได้จำนวนบางใหญ่บ่ ปังปังเลยทุกคนเลย มันรุ่นเลยบ่ว่าใหญ่ยุ่นลงซ้ำนี่ปีไก่รุ่นมา มันใหญ่แล้ว มันเป็นปลา สองปีนี่ไม่สาน ไปหอดฝุ่นที่ไปสามปีหอด ท่านว่า สองปีกว่าสามปีเหลือสามปีเนาะ นี่ปลาปีนี้นี่ วันตุลาว่าว่างันที่จะพานี่เนาะ รุ่นสองสามมังนี่รุ่น ซื้อไปสัมปเมื่อนี่เนาะ ทำผมเมื่อเลยนะพี่น้อง นี่ลุงคมใหม่คมคนอุบล นะ